อ่ะมาต่อในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะครับ
ครับผม
ก็ยังคงอยู่กับพวกเรากันต่อนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยขมิ้นชันตราบีจีของเรานะจ๊ะ
ครับ ครับ
ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะกรดไหลย้อนหรืออาหารเป็นพิษตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนเพราะมีสารสกัดของขมิ้นชัน
ครับ ครับ
สี่ร้อย มิลลิกรัมเข้มข้นมากกว่าท้องตลาดทั่วไปเลย
อืม
และให้สารสำคัญอย่างเคอร์คูมินอยด์ด้วย
อืม
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการแบบว่า
ครับ
ท้องอักเสบลำไส้กระเพาะติดเชื้อเป็นแผลในกระเพาะช่วยได้หมดทุกอย่างขมิ้นชันตรา
อืม ครับ
บี จี ท่องไปเลยขมิ้นชันต้องตรา บี จีเท่านั้นนะครับวันนี้หนึ่งกระปุก
บีจี
สามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ
ครับ
สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้ให้โปรโมชั่นเลยเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย
ครับ
ห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจนะครับเบอร์นี้ได้เลยฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้นะครับกับขมิ้นชันตรา
ครับ
บี จี นั่นเองนะครับ
ครับ
อ่ะมาในช่วงนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าเบื่อและข่าวผู้หญิง
อืมมาข่าวผู้ชายกันบ้าง
ข่าวผู้ชายกันบ้างนะฮะเราก็ต้อง
เมื่อวานนี้นะครับก็อ่านข่าวเสร็จ
ไป Mister Smart มา
ไป Mister Smart Thailand นะครับ
อ่ะเล่าเลยอ่ะ
ก็เป็นเวทีแรกของประเทศไทยครับเวทีแรกของโลกเลยที่มีสองมงนะครับในเวทีเดียวกันนะครับ
ครับ อ่า อือฮึ
ก็เมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะการประกวดด้วยนะครับก็มี
ก็คือ
คนที่ได้ Mister Smart Thailand Advanced Gen Teen นะครับก็น้อง ชยา
อาชัยยาเคยมารายการเราเออเคยมาแล้วคำว่าทุกคนเคยมาหมดเลย
นะครับชยากลมเคยมาใช่ไหมเคยมาแล้ว อ่าฮะ performance เขาดีเขามีการพัฒนานะครับก็ถือว่าสมมง
อืม สมมงนะ
นะสมมงสมมงและอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือเป็น
ครับ
Mister Smart Thailand Advanced Gen Men นะครับก็ได้แก่น้องมาร์คอัศวสินนะครับอ่านถูกหรือเปล่านี่สองคนนี้เลยนะครับก็ตามนี้เลยก็ถือว่าสมมงเหมือนกันนะครับมีผู้เข้าประกวดทั้งหมดหมดยี่สิบหกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่นี่แหละ
อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาคัดเคี่ยวมาพร้อมใช้กันทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะครับร้องเล่นเต้นรำคือทุกอย่างต้องบอกอลังการมาก
ค่ะ เมื่อวานรับตอบคำถามมีปะมีรับตอบคำถามปะพี่เป็นยังไงบ้างตอบคำถามเมื่อวาน
มี อ๋อ ก็ถือว่าดีนะการโชว์ศักยภาพความคิดของมุมมองของตัวเองก็หลายคนก็
เมื่อวานคำถามจึ้งไหมคำถามเอาคำถามก่อนไม่ต้องเอาคำตอบ
อ๋อ คำคำคำถามที่ไม่ได้อยู่ช่วงคำถาม
อยากรู้คำถาม เหรอ
อืมไม่ได้อยู่แต่ต้องบอกว่าตอนเปิดโชว์เนี่ยต้องบอกว่าแม่น็อตนี่ออกมาจึ้งมากเลยเออเออจึ้งมากคือออกมาแบบอืมเป็นแรกออกมาเลย
ทำไมคุณพี่ จริงเหรอ
ฟาดฟันแบบว่าถือแส้ถืออะไรออกมาเลยเออก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับก็แม่น็อตไม่เคยเห็นเลยเป็นการโชว์แดกครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย
เฮ้ยถือแซ่ด้วย เมื่อวานทักไปไม่ตอบ เมื่อวานทักไปแม่ตอบไม่ตอบ เมื่อวานจะทักไปถามว่าแม่เป็นไงบ้างไม่ตอบสงสัยยุ่งอยู่
เออไม่ตอบแล้วเสร็จแล้วก็มีโชว์แบบตีกลองดูอลังการงานสร้างดูก็แบบภูเก็ตแฟนตาซีแบบมาลงเองอะไรเงี้ย
เอาอะไรตีอ่ะ
ใช่เอาอะไรตีเหรอ <laughs> ไม้ตีกลองสิ
ไม่ได้เหมือนโชว์แบบตำราใช่ไหม
เออไม่ใช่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 อย่างนั้นแต่ต้องบอกว่าอลังการมากคือพี่ดูแล้วใจเต้นตามอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อ จริงเหรอ
ใจเต้นตึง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 คือแบบทั้งสีหน้าทั้งอิริยาบถทั้งแบบลักษณะท่าทางของเขาแล้วก็แบบโอ้โหมีแบบ
อ๋อเจอละ
power ที่แบบ ดุดันมากอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าคนที่ได้ไปก็สมมงนะครับก็
อ่า โอเค เอาง่ายคือสมมงไหมล่ะชายาชายาหรือชโยชื่อ
ชยาก็สมมงก็มีชยาชยา
ชื่อชายานะ
อ๋อชยาเนี่ยเขาไม่ใช่คนไทยนะ
เป็นคนกัมพูชา
เออเป็นคนกัมพูชานะครับก็มา
เออ
เขาเรียกว่ามาทำงานในประเทศไทยเขาก็มีศักยภาพที่พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ performance ดีเนี่ยตามรูปนี้เลย
อืม ครับ
เมื่อวานพี่ก็ไปก็โอ้โหโดนลมเลียเพราะใส่ชุดแบบเซ็กซี่มากเลย
อืม โลโล ลมลี
ไม่มีภาพ insert ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้เออเดี๋ยวต้องใส่ให้อืมเดี๋ยวต้องขึ้นเลย
เดี๋ยวให้ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยวขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเนี่ยโอ้เซ็กซี่เลยนะ
เออเซ็กซี่เลยก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าโดนลมเลียใครเห็นเนี่ยน้ำลายหยดไม่ติ๊งติงนะทุยทุย
อ่า <laughs> เซ็กซี่เออเพราะว่าคนเยอะเนาะคนไปดูเยอะนะซื้อบัตรซื้อบัตรกันนะ
เซ็กซี่มากเลย เพราะใช่โอ้ต้องบอกว่าบัตรเต็มนะเป็นงานที่ประสบความสำเร็จมาก
เออ จัดที่ไหนนะแม่นอนจัดที่ไหนนะอาร์
จัดที่ Space Plus อาร์
ซี เอเหรอ
ซี เอ
อ๋อเฮ้ยแต่ใหญ่อยู่นะที่นั่นนะ
นะครับ งานยิ่งใหญ่มากเลย แล้วก็นี่จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยกรรมการคณะกรรมการอ่ะไม่ใช่โบเบนะตัวท็อประดับประเทศเลยก็จะมีแม่อ้วนรีเทิร์นนะครับ
ใครมาบ้าง อ่า
เอ่อ พี่เอ่อปอมวินิตนะครับก็รู้แล้วว่าตัวแม่เป็นช่างแต่งหน้าอยู่แล้ว makeup artist ชื่อดังของประเทศไทยนะครับ
อ่าแม่ปอม อืมเป็น competitor ด้วยแหละ
พี่เอ่อกำปั้นบาซูนะครับ
พี่คำบ้านเดี๋ยวนี้หล่อจัง
หล่อเนอะโอ้โหแล้วหุ่นเขาเสียมากเลยอ่ะ
น้องไปทำมาหล่อเลยอ่ะ
คือ
ไปทำมาแบบหล่อเลยอ่ะ
กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรพี่กำปั้นได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็แม่น็อตแม็กซิมก็คือตัวแม่อยู่ตัวมารดาอยู่แล้ว
อ่า
ของวงการประกวดของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ
แต่งมาสวยลอยนะ ครับ
ถ้าจัดงานประกวดเมื่อไหร่แม่น็อตแม็กซิมจัดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยรับรองว่าอลังการแน่นอน
ต้องงานใหญ่แน่นอนนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องของการประกวดนะคุณผู้ชมจบ Mister Smart ไปแล้วนะฮะแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่มันหลุดออกมาเขาบอกว่าหลุดทั้งดุ้นเลย
งานใหญ่แน่นอนนะครับ Impact แน่นอน โอเค ครับ ครับ เหรอ
ผู้เข้าประกวดเวทีใหญ่ที่เคยเล่นหนัง AV แล้วก็ตกรอบเลยนะฮะ
อืม อือฮึ
ล่าสุดนะครับโพสต์เป็นประเด็นเลยสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็เห็นว่าแม่เต๋าเองนะครับอยู่ฮ่องกงก็ยังโพสต์นะฮะว่างนะฮะบอกว่าถึงตัวไม่อยู่ในประเทศไทยก็ไปเที่ยวแต่ก็ยังส่งเรื่องราวนะฮะมาให้เราได้ดูดูลุ้นกันนะอุ๊ย
ครับ ครับ
อันนี้คือคนที่หลุด
ใคร
อันนี้คืออ่าคนที่ไปเล่น
โอ้ย
เอ วีแล้วหลุด
อันนี้อันนี้คนที่เล่น เอ วีอันนี้คือตัวนาง
หลุด ใช่ไม่ตัวตัวผู้ชายตัวผู้
อ๋อตัวนาง ไม่ตัวแม่ไม่ใช่
ตัวผู้
ตัวผู้ด้วย
เป็นตัวผัว
ตัวผัวอ๋อนี่ผัว
คนนี้คือตัวผัวค่ะ ตัวนี้คือตัวผัวค่ะ
โอ้ นึกภาพไม่ออกเลยหลับตานึกนึกภาพไม่ออกเลยอะ
ก็คือแม่เต่าเนี่ยพอบอกว่าหลุดทางดุ้นผู้เข้าประกวดเวทีผู้ชายเวทีนานาชาติมีคลิปหลุดทางดุ้นเชื่อเคยเล่นหนัง เอ วี มาก่อนนะฮะ
อ๋อ นี่ขนาดตัวเขาไม่อยู่นะเนี่ย
เออ
นางก็ทำงานตลอดเวลาเลยนะ
เออพอกระชับว่าขาวตีหล่อน่ารักหุ่นสิบสิบเห็นแบบหมดจดทุกอนูเนื้อเลยนะฮะ
โอ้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 โห
ซึ่งก็เห็นกันมานานแล้วอันนี้เห็นหลุดมานานแล้ว
อืม เดาออกไหมว่าเป็นใคร
อ่ะนี่ไงเดี๋ยวให้ดู
เขาอ๋ออ๋อตีตีอะไรเงี้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยดูก่อนสิ
ไม่ดูหรอ นี่ไง
อ๋อ รู้เรื่อง อืมแต่ประเทศนี้เขาก็ เขาก็เป็นอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
นี่ไง นี่ไง
อ๋อ ใช่เขาเหรอเออใช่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 
ใช่จ้าคนเดียวกันเลยคนเดียวกันเลย
อืม
คุณผู้ชมมีทั้งรูปทั้งคลิปเลยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ไม่ได้
เห็นไหมนะ
โอ้ไม่เห็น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 
เดี๋ยวก็โดนแบนหรอกนะ ต้องบอกว่า โอ้โห ต้องบอกว่า
รู้แล้วว่าเป็นใคร
ประเทศเขาว่าเป็นประเทศที่ทำธุรธุรเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมด้านนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม แต่ว่ามันแต่พอไปดูแล้วมัน
ด้านนี้อยู่แล้ว หนังด้านนี้อยู่แล้ว
เอาคือไปดูจริงๆอะ มันคือมันเป็นเหมือนแบบเขาถ่ายตั้งใจคือแบบเป็นเป็นหนังที่เขาทำเออ
เป็นหนังเป็นหนังก็คือเป็นหนังผู้ใหญ่อะแหละ
คือไม่หลุดอะไม่ใช่คลิปหลุด
หนัง เอ วี เอ วีไม่ใช่คลิปหลุดเขาเป็นอาชีพของเขาเฮ้ยแล้วพี่ถามจริงประเทศประเทศเขาเนี่ยเขาเขายอมรับแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่หลุดเป็นหนังเลยมี production เลย ยอมรับได้เพราะว่า
ยอมรับแบบนี้เหรอเป็นอุตสาหกรรมทำหนังแบบนี้เลยอ่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้พี่คือโอมเคยไปเคยฟังของ ไม่ไม่ พี พี ที วี ก็ไทย พี บี เอส ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าอมจำผิดนะ
อือฮึ
เขาเหมือนว่าไปศึกษาแล้วเขาไปดูว่าอุตสาหกรรมเนี้ย มันมีการเซ็นเซอร์อยู่แล้ว
อืม
พี่สังเกตไหมว่าของญี่ปุ่นมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนั้น
อ่ะพูดทำไม
อะไร
รู้หมดเลยพูดทำไม
อ่ะเราพูดได้นะเราพูดได้เราพูดเราพูดของญี่ปุ่นแล้วกับของประเทศญี่ปุ่นไง
อ๋อเหรอ เอาไปหากันเองไปหากันเอง
ของประเทศญี่ปุ่นไงเออนั่นแหละแล้วแบบมันมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วเออเสร็จแล้วคราวเนี้ยพอเป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหมเขาจะมีการตรวจสอบ
เออไปหากันเอง อือฮึ เออ
แต่บ้านเรามันไม่ได้บ้านเราเป็นหนังแบบนี้ไม่ได้แต่บ้านเขาได้เออ
มัน ของของบ้านเรามันโจงครึ่มเลยไง
เออของบ้านเราไม่มีเซ็นนะ
อ่าฮะไม่มีเซ็นเซอร์เลย
ไม่มีการเบลอร์
อ่าฮะไม่ไม่มีอะไรให้จินตนาการเลยเปิดมาปุ๊บโอ้โห
มันเห็นนะแบบ ใช่แต่หนังเขาเป็นยังไงแต่หนังเขาเป็นซีรีส์นะพี่มีตอนเป็นแบบตอนนี้ตอนนี้มันมีแบบหลัก
โอ้โห อ่าฮะเป็นซีรีส์ เป็นหนัง วาย เอ็กซ์ อย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นหนังแบบเออ
Y ตัว Y แล้ว X อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นแบบมีเป็นตอนตอนอ่าแล้วก็จะนักแสดงเนี่ยก็จะสลับปรับเปลี่ยนแล้วก็จะมีแล้วนักแสดงของเขาเนี่ยจะคนที่เล่นเยอะๆก็ดังๆก็เยอะ
อ๋อ อ๋อวายเอ็กซ์
ซึ่งเขายอมรับด้วยนะ
วาย อาร์
ใช่แบบเขายอมรับว่าเอ้ยนักแสดงคนนี้ก็เป็นเหมือนพระเอกคนหนึ่ง
มีรับรางวัลไหมว่า เอล ดี ดีประจำปีปีนี้อะไรเงี้ย
แต่เหมือนเขาไปงานมีงานรางวงรางวัลแต่ไม่รู้เป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรนะอืม
มี มีงานรางวัลอะไรเงี้ย เอล ดี อะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบว่ามีงานเยอะที่สุดอะไรประมาณเงี้ย
ก็น่าจะใช่นะ
เออหัวชมพูสุดเงี้ยมีไหม
ถ้าถ่ายเยอะไม่น่าจะพูแล้วล่ะ
อืม เออโอเค
เออนะฮะก็
ว่าไป
ไม่บอกนะครับว่าเป็นของใครนะแต่มีทั้งรูปทั้งคลิปนะอยากรู้
ถ้าใครอยากรู้ไดเรกไปหาแม่เต๋า
อยาก ไดเรกไปหาแม่เลย
เออไปขอคลิปกับแม่เต๋า
แม่เขาน่าจะมีอยู่แล้ว
นะครับไปขอคลิปขอรูปนะแม่เต๋าเพราะว่าตอนนี้เห็นแกบอกว่าเมมเต็ม
เออ
เมมเต็มไม่ใช่เรื่องงานนะแกว่า
เมื่อวานทักมาถามบอกเมื่อวานถามไปบอกว่า
คลิป อืม
รู้แล้วนะว่าเป็นใครบอกเชื่อได้มึงไม่มีวันรู้หรอกว่าเป็นใครโอ้ส่งรูปส่งคลิปไปบอกอ่ะมึงรู้ก่อนกูอีกเหรอ
เออไม่มีเยอะ เออ
เขามามีมาตั้งนานแล้วแกเพิ่งมารู้เลย
ก็ยังไงก็ฝากบอกแม่เต๋าว่าลบคลิปลบอะไรออกบ้างคลิปหนงคลิปหนังโป๊อะไรเงี้ยเนาะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่โทรศัพท์เครื่องข้อมูลที่เหลืออะไรเงี้ยหมายถึงความจำที่เหลือจะได้ใส่เออส่งส่งส่งคลิปที่เหลือหนังเอ็กหมดเลย
เออ ตอนนี้เหลือประมาณสองจิก เต็มมาแล้ว เออแล้วก็ชอบบ่นว่าเครื่องค้างนะ
เครื่องขังอ๋อ
ชอบบ่นว่าเครื่องค้างบ้างเครื่องไม่ไปบ้างอะไรบ้าง
เออ
แต่ตัวเองสะสมภาพโอ้ยคลิปโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันคลิปนะฮะ
เขายิ่งกว่า อ่าฮะ
อ่ะก็นั่นแหละตามนั้นละกันคุณผู้ชมเราไม่บอกว่าเป็นใครนะไปหาดูเอาเองนะครับ
เออ บอกแค่เนี้ยว่าเป็นประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมทำหนังเลย
อุตสาหกรรมทำหนัง เอ วี
ทำหนัง เอ วี
อ่านะฮะอ่ะมาต่อกันเลยอีกประเด็นหนึ่งข่าวไหนพี่แจ๊คเรื่องนี้นะครับเห็นว่าเกี่ยวกับคุณหญิงกอบโกยที่คุณว่าพูดถึงคุณหญิงกอบโกยนะ
อะไรเนี่ย อ๋อ คือใครก็คือเป็นเพจเพจหนึ่งผู้หญิงกอบโกยเนาะ
แต่คนทั่วประเทศเนี่ยหรือในเพจนางงามอ่ะ
แล้วก็เป็นคุณหญิงจริงอ่ะ อ่าฮะเขาจะรู้จักกัน
เกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะรู้ไหมเขาบอกว่าเป็นใคร
อ้าวเป็น
บอกว่าเป็นพี่เต๋า
อ้าวพี่เต๋าเป็นคุณหญิงแล้วเหรอเนี่ย
เออ
เจอก็ต้องไหว้สิต้องย่อด้วย
เวลาเจอเวลาเจอเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เพจคุณหญิงกอบโกยเป็นไงบ้างลองถามเขาสิเดี๋ยวเขาก็หลุดออกมาเอง
เออเออก็ต้องไหว้ย่อด้วย
เออ
อืมหลุดเออต้องไหว้ย่อด้วยไหว้ย่อด้วยเพราะเขามีตำแหน่งนะ
เออต้องไวยอ อ่าเอายังไงเราพูดถึงคุณหญิงกอบโกยนะไม่พูดถึงพี่เอ้ยไม่พูดถึงพี่เต๋านะอ่ะทำไมคุณหญิงกอบโกยมายังไง
เออ เออ เขาบอกว่าคุณหญิงกอบโกยนะครับได้โพสต์นะครับลั่นถึงกระเทยขาโก่งได้งานเพราะยอด follow
เฮ้ย
เอออันนี้หัวจะโปหัวจะปวดกับข่าวอะไรที่หัวจะปวดหัวจะปูดหัวจะปวด
ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันจะเป็นหัวจะโปก
เออ เออเขาก็ได้โพสต์ว่าว่าแอนนาจ่ายเงินเป็นล้านเพื่อไปเดินแบบที่ฝรั่งเศสนะครับทางแบรนด์เขาก็ให้ค่าตัวแอนนาเท่าไหร่มาหมื่นหนึ่ง
อ่า
นะแต่ว่าส่วนกระเทยเนี่ยกระเทยขาโก่งเนี่ยที่ไปเดินแบบที่เกาหลีก็แบบเดียวกัน
อืม
คือเขาให้ให้ไปเดินเนี่ยเพราะยอด follow
อ่า
นะเพราะหน้าก็ไม่ได้ขาก็โกง
อืม
ไม่ใช่ว่าเอะอะจะมีโหนกมีกรามแล้วเขาจะให้เดินแบบหมดนะ
อืม
หูก็กลางขาก็ไม่เท่ากันอีกแล้วก็หูก็ไม่เท่ากันอีกแล้วแคสผ่านด้วยตัวเองด้วยมันไม่มีหรอกปัจจัยเสริมคือถ้าเกิดว่าเขาจะเอาคนดีๆเขาเอาคนเกาหลีไม่ดีกว่าหรอเพราะว่าคนเกาหลีอยู่นี้ก็หน้าตาสวยหล่อกันทุกคนเนาะ
อืมอืม อืม
และที่สำคัญนะคือตอนเนี้ย ที่ตอนที่เขาไปให้เดินแบบเนี่ยเขาให้ใส่เสื้อผ้าแบบคลุมมิดหมดเลยไม่ได้โชว์สรีระถึงแม้ตัวเองก็จะลีนจะหุ่นดีขนาดไหนเขาก็ไม่ไม่ได้ให้โชว์นะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขาบอกว่ากระเทยนางนี้นะขาโก่งด้วย
อืม
หูกลางไม่เท่ากันด้วยแถมมีคีลอยที่หน้าอกด้วย ชาวเน็ตก็ต่างเดากันนานาว่าเป็นใครวะกระเทยนางนี้ที่มีคีลอยอะไรเงี้ยอันนี้คุณหญิงกับโกย <laughs> เขาก็บอกนะบอกว่า
ใครวะมีคีย์ลอยตรงหน้าอก
อืมใครวะ อือตอนนี้เดาถูกไหมเรายังเดาไม่ถูกเลยเนาะ
อมยังไม่ถูกเลยอ่ะ
ใครวะมีมีกระเทยขาโก่ง ซื้อตัวเออเขาให้ไปเดินแบบที่เกาหลี
อืม
นะโจทย์คือเป็นอย่างนี้
อืม
กระเทยขาโก่งหูกลางไม่เท่ากันมีคีลอยที่หน้าอกแล้วก็เกาหลีให้ไปเดินแบบด้วยแต่ว่าเขาให้ไปเพราะผลประโยชน์ไง
อืมอืมอืม
มียอด follow เพื่อให้งานเขาดู Impact มากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็ยังเดาไม่ได้ว่าเป็นใครถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะจ๊ะแค่นั้นแหละ
ใครวะไปเกาหลี ไปเกาหลี
ใครวะ ใช่เต่าซี่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
พี่เต๋ามีคีลอยที่หน้าอกไหม
ไม่พี่จับไปฮ่องกงอ่ะ
อืมไม่ได้ไปเกาหลีเนาะ
พี่จับไม่ได้อืม
หรือว่าเดินหรือกลับมาแล้ว
เดินกลับไป
อืมพี่เต๋าขาโก่งไหม ไม่โก่ง
พี่เจ้าขาไม่โก่งนะ
อืม
พี่เจ้าขาใหญ่
เอาขาขาใหญ่
อืม
อือหือนมก็ใหญ่
นม
นมยานด้วย
เนอะนมเออขาใหญ่นมใหญ่นมยาน
นมยาน นมยาน นมยานนมยาน
เออ
ตัวแม่ก็อย่างเงี้ยตัวมารดานมยานเป็นธรรมดา
ก็เขาแบบ เป็นตัวมารดาแล้วไง
ตัวมารดาก็ต้องนมยานเป็นธรรมดา
แต่อมนึกว่าเป็นไข่อมนึกไม่ออกไง
เขา เขาจะไอหรือเปล่าเนี่ยเขาจะไอจะจามไหมเนี่ย
จามาแล้วมั้งป่านเนี้ยนะฮะเออ
จามแล้ว โอเคก็เดาๆกันไปใครรู้นะครับก็มาคอมเมนต์กันใต้คลิปกันหน่อยเนาะ
ที่ไปเดินนี่องค์กำลังนึกอยู่ไงว่าแบบคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นเน็ตไอดอลที่ไปแบบ
อยากรู้เหมือนกัน เราก็ คิดว่าน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะว่าเขาดูที่ยอด follow เพื่อให้ไปเดินที่งานเพื่อให้ไปโพสต์งานเนี้ยงานมันจะได้ดู Impact สาธารณะมากขึ้นคนจะได้เห็นงานเนี้ยมากขึ้นคือเจ้าของงานเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามองดูคนที่มีผลประโยชน์เนาะเวลาเอ่อจะเอาใครไปร่วมงานคนหนึ่งเนี่ยบางทีอะเชื่อมาว่าพี่เคยดู เอ่อบทสัมภาษณ์ของคนไทยที่ไป cast งานที่ฮอลลีวูดทีนี้เขาก็เลยบอกว่าคนไทยเอ่อเขาบอกว่าคุณจะสวยจะหล่อ
อือฮึ
จะเก่งมาจากไหนอะฮอลลีวูดเขาก็ไม่เอา
อืม
เขาเอาที่ยอด follow
อืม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 
เอ่อนานาชาติก็เหมือนกันต่างชาติก็เหมือนกันที่ไหนก็ก็ใช้บริบทเดียวกัน
อืม อืม
คือถ้าเกิดคุณมียอด follow แล้วอะมันจะทำงานทำให้งานของเขาอะ Impact มากขึ้นไง
อืม
ออกไปสู่สาธารณชนมากขึ้นคนเห็นเยอะขึ้นกับคนที่สวยหล่อเก่งแต่ไม่มีคน follow เลยอะมันก็ทำให้เขาทำงานเหนื่อยหน่อย
อืม อืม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 
ต้องจ่ายเงินเยอะค่าโฆษณาเอ่ยค่าอะไรแต่เนี้ยพอสมมติว่าร่วมงานกับคนที่มีคนที่ติดตามเลยเออใช่เป็นนักแสดงด้วยเป็นเออเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ด้วยที่มีผลต่อสาธารณะอะไรเงี้ยเนาะก็ทำงานทำให้เขาอะเสียค่าใช้จ่ายน้อยแล้วก็งานเขาก็จะ
ตามเยอะคนมันจะเห็นเยอะ
Impact มากขึ้นคนเห็นเยอะขึ้น
แต่ก็จะมีมีอันนี้นะที่ที่ที่อมนึกออกเพราะว่าไปมาอาจจะไม่ต้องพูดอันนี้เนาะ
อืม อ๋อน่าจะอันนี้นะ
แต่นางมีคีลอยด์เหรอ
อืม อืมไม่รู้เหมือนกัน
แต่อมเนี่ยเปอร์เซ็นต์อมก็ไปนี่นะ
อืม
พอเนี้ย
อืม
อืมใช่ที่คิดไว้แบบนั้นนะ
โอเค นะก็
เออไม่ไม่ไปเดากันเอาเองนะอยากรู้ก็ไปถามอ่าไปถามพี่เต๋าเอ้ยไม่ใช่ไปถามคุณหญิงกอบโกยพูดผิดนะฮะ
บอกกันบ้างนะอยากรู้ โอเค เออเออเออคุณกับโกย
เออนะมาดูนี่ดีกว่า Miss Universe สิงคโปร์ สองพันยี่สิบสาม ครับประกาศต่อสู้การค้ามนุษย์ในประเทศไทยซะแล้วอ้าวประกวดสิงคโปร์แต่ว่ามาเธอจะมาลุกล้ำการประเทศไทยได้ยังไงประเทศไทยไม่มีการค้ามนุษย์ตำรวจไปพัทยาตำรวจบอกเลยไม่มี
โอ้ โอ้ ไม่มี
เออเออ
ไม่มีมีที่ไหนล่ะ
ตำรวจไม่มีเลยนะฮะแต่ฝรั่งมาประเทศไทยคำแรกที่พูดเลยไปพัทยานะฮะ
เออ อ่าฮะ
อ่ะเว็บไซต์ The Straits Times นะครับมีการรายงานกรณีของคนดังชาวต่างชาติมาออกแสดงความคิดเห็นนะครับต่อสถานการณ์อาชญากรรมนะฮะในประเทศไทยเมื่อนางสาวปริยังกาแอนดูเซียอายุ ยี่สิบหก ปีครับที่เพิ่งได้รับตำแหน่งมงกุฎมิสยูนิเวิร์สสิงคโปร์ สองพันยี่สิบสาม ในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะออกมาประกาศความตั้งใจที่จะต่อสู้กับกระบวนการการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะครับซึ่งนะครับนี่เลยปริยังกาแอนดูเซียเองเนี่ยเป็นหญิงแกร่งที่ประกอบอาชีพนักธุรกิจและก็เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวเธอจบการศึกษาด้านกฎหมายและสาขาอาชญาวิทยาจากมหาวิทยาลัยเบอร์ด็อกส์นะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหญิงสาวได้มีการประกาศตัดสินใจของเธอไว้ว่าตอนนี้ฉันกล้าที่จะเข้ามาสร้างความแตกต่างในกระบวนการยุติธรรมของทางกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการค้ามนุษย์นั่นเองนะฮะ
อือฮึ
บอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางอาชญากรรมการค้ามนุษย์นะฮะอ้าวอยู่คนนี้พูดอย่างนี้ได้ยังไงจนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากมายด้วยภูมิหลังของฉันที่เคยสืบสวนเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว
เธอ อืม อือฮึ
ฉันได้มีการฝึกฝนทักษะมาสามปีและปัจจุบันได้เป็นผู้นำในการสืบสวนภารกิจช่วยเหลือรวมถึงโปรแกรมเยียวยาฟื้นฟูเหยื่อกลับสู่สังคมนะครับ
ครับ อือฮึ
ทั้งนี้นะครับนอกเหนือจากการทำธุรกิจแล้วนะฮะสาวงามรายนี้ยังเคยเป็นครูสอนชกมวยด้วยนะครับรวมถึงเป็นโค้ชการพูดในพื้นที่สาธารณะ
อืม อือฮึ
โดยหลังจากได้รับตำแหน่ง Miss Universe สิงคโปร์ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคุณผู้ชมมาเธอก็จะเป็นตัวแทนของประเทศสิงคโปร์นั่นแหละไปร่วมงานชิงมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่เอลซัลวาดอร์นะครับในวันที่
เอลซัลวาดอร์
สิบแปด พฤศจิกายนนี้นั่นเอง
เธอมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยเธอมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยรู้ไหมว่าการค้ามนุษย์เนี่ยหรือว่าอาชีพเนี่ยเขาจะจดทะเบียนถูกต้องแล้วนะเธอ
เออ
เออมายุ่งอะไรแล้วแบบ
แต่เขาบอกไม่ให้มีไงไม่ให้จดทะเบียนไม่
เออแล้วบ้านเธอไม่มีเลยไงอือฮึจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วก็เป็นสีสันนะ
อืม
ต้องบอกให้ว่าเออเขาก็ทำโดยสุจริตแต่แหละถึงแม้มันจะยังไม่ถูกต้องก็ตามอะไรประมาณเนี้ยเธอก็ไปดูประเทศเธอเถอะ
อืม ไม่ได้ทำไมไม่ทำที่บ้านเขาล่ะ
เออทำที่บ้านเธอจะไม่ต้องมายุ่งเอออือฮึ
สิงคโปร์อะ ไม่หรอกก็ไปทำที่สิงคโปร์ก่อนเพราะสิงคโปร์ก็ไม่ได้ แหม
อืมใช่ก็ไม่ได้คลีนอะไรนักหนาเนอะเออ
เสียฉันพูดไหม
มา
สิงคโปร์น่ะเออ
ว่าเมืองไทยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเธอก็ไปดูบ้านเธอก่อนอืมอืม
เออ เออ สิงคโปร์หนักไป
ใช่
สิงคโปร์นี่คือแบบ
ถึงมันหนักเนอะเออ
อันนี้ไม่ได้ว่านะอันนี้พูดเรื่องจริง
เอออันนี้ยังเปิดเผยเออ
เราไม่ได้ยอมเราเราไม่ได้บอกว่าประเทศไทยเราแบบว่าไม่มีนะ
ใช่
มีไม่ต้องมาไม่ต้องเป็นโลกสวยมันม
มีทุกที่
ี
มีทุกที่
เออแต่ว่าจะโดนจับไม่โดนจับอีกเรื่องนึงอืมแต่มันมีอีกการค้า
อืม อือฮึ มี มีทุกที่
การค้ามนุษย์การค้าประเวณีหรือว่าอาชีพ sex worker เราสามอันเนี้ยเราเราไม่ได้อยากรวมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มีทุกที่
อ่าถ้าเป็นการค้าประเวณีอ่าหรือว่าหรือที่เราเรียกว่าโสเภณีนะพูดเอาแบบง่ายๆนะเอาแบบไม่ต้องว่ากันนะแล้วก็หรือว่า
อืมอืม
sex worker หรือ
โสเภณี
sex worker อันนี้รวมได้หนึ่งกลุ่มแต่ถ้าการค้ามนุษย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่ม
อ่า อืม อืม
อ่าการค้ามนุษย์คือการถูกหลอกการถูกลวงมาการลักพาตัวมาขายตัวมาบังคับไปค้าแรงงานทางอันนี้อันนี้คือค้ามนุษย์
เออเออ อ๋อ อันนี้ นางพูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์ใช่ไหม
แต่ก็อาจจะรวมถึงเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าอยากให้แยกไปสองกลุ่มแต่ถ้าพูดถึงว่าในการค้ามนุษย์เนี่ย
ใครมาค้าเออ ใช่ ยินยอมไหมไม่ยินยอมเนาะ
เออการค้ามนุษย์เนี่ยทุกประเทศมีหมด
อืม มีหมดยุโรปก็มีเขามีเป็นโคมแดงเลยนะสมมติว่าถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อออกแขกแล้วอ่ะเขาก็จะปิดม่าน
อ่า มีหมด อืม อืม ใช่
แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ออกแขกเลยเขาก็เปิดม่านเขานั่งกันหน้ากระจกแบบนี้เลยยุโรปนะต้องบอกว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ตามอะไรเงี้ยก็มีทุกที่
อืม ใช่ ใช่ มันมีทุกที่แต่ขึ้นอยู่ว่าตรงนั้นน่ะกฎหมายในแต่ละภูมิประเทศแต่ละประเทศน่ะแต่ละทวีปอ่ะ
ใช่ ใช่ แตกต่างกันไป
เขาจะมีการจัดการเรื่องนี้อย่างไร
อือหือ
อ่ะเข้าใจแหละว่าเธออาจจะแบบต่อต้านการค้ามนุษย์แต่ว่าคุณไม่ต้องมาเจาะจงว่าไทยแลนด์ไง
ใช่
อ่ะคุณก็พูดแต่ทวีปเอเชียก็ได้อ่ะ
เออ เธอก็พูดประเทศเธอก็ได้
เออประเทศเธอก็ได้หรือว่าติดติดกับประเทศเธอก็มีแต่ที่ติดกับประเทศเรานะ
อืม ว่าแล้วเคยโดนไหมเคยโดนแจ้งค้าประเวณีไหมโอมอะ
ไม่มี ประเวณีหรือค้ามนุษย์ล่ะต้องแยกกัน
ค้าประเวณีโอมนี่ค้าประเวณีไหมเหรอ
ไม่เคยเพราะว่าเราเต็มใจ
ไม่เคยเออ เออเต็มใจก็เลยไม่โดน
เราเต็มใจเราไม่ต้องไปเออเราจะไม่โดนไงถ้าเราแบบไม่เต็มใจปุ๊บมันจะเป็นค้ามนุษย์ทันทีเออฉะนั้นเราเต็มใจเราจะไม่โดน
อืม อืม ของพี่ไม่โดนแน่นอนเพราะเป็นฝ่ายซื้อ ปกติเป็นคนซื้อเป็นผู้ซื้อ
<laughs> เอาไปผู้ซื้อตลอด เอาไม่ได้เป็นผู้
ไม่ใช่ผู้ขาย
อ๋อ
ขายไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อ
ทุกวันนี้กำตังทุกวันเนี่ยนี่ค่าตัวเนี่ยค่าตัวจากทำงานนี้ไปเนี่ยก็คือกำตังไปก็เดี๋ยวเย็นก็ไปออกไปใช่เราไปหาน้องๆแล้ว
ไปหาน้องๆแล้ว น้องๆส่วนใหญ่ไปเที่ยวร้านแถวไหน
อ๋อไม่โทรสั่งเดียว
เออโทรสั่งมาที่บ้านเลยเหรอ
Delivery อยู่ที่บ้านโอ้เดี๋ยวนี้แข้งขาไม่ค่อยดีได้ออกไปไหน
อ๋อเหรอ
<laughs> อยู่บ้านนี่แหละ
<laughs> ไม่เห็นแบบพี่เต๋าเลยพี่เต๋าไปร้านเขาชอบไปแบบว่า survey
<laughs> อ๋อไปร้าน อ๋อ survey กินฟรีเหรอพี่เต๋าอะ
เออไปทำรี ไม่ฟรีหรอก
อ๋อเหรอ
โอ้ยคนอย่างนั้นเขาไม่ยอม
เออแต่ว่าสวยอะมีชื่อเสียงไง
เออเขาเป็นเขาบอกแล้วเขาเป็นคนสวยเขาเป็นคนเซ็กซี่
เออเซ็กซี่ด้วย เซ็กซี่
เราเป็นคนเซ็กซี่นะฮะ
เซ็กเสื่อม
แล้วทำไมเบรกนี้เมาส์นางเยอะมากเลยอะ
เออโอเคไปเถอะ
เอามาเบรกก่อนคุณผู้ชมนะฮะขอบคุณนี่เลยครับคุณพิชันตามบีจีนะปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนต่างๆนะครับสามารถทานได้เลยแล้วก็คุณซื้อไว้ติดรถไว้ก็ได้ติดบ้านไว้ก็ได้ติดกระเป๋าไว้ก็ได้กระปุกแค่นี้ใส่กระเป๋าได้นะเวลาคุณปวดท้องไปกินแบบอาหารมาไม่สะอาดแล้วปวดท้องเนี่ยกินไปเลยไม่ต้องไปหาหมอ
อือฮึ อือฮึ แสบคงแสบคอกินได้เลยครับ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าไปหาหมอแพงราคาหลักร้อยหลักพันนะอันเนี้ยคือจริงๆแล้วคลินิกอะหลักพันไม่มีหลักหลักร้อยอะ
หลายโรคเลย ใช่
ถ้ายิ่งเข้านอนโรงพยาบาลสักคืนหนึ่งอะอย่างน้อย สามสี่ พันขึ้นเอ่อยิ่งโรงพยาบาลเอกชนนี่คือแบบหนักเลยนะฮะ
ทรมานมากกว่าไหลย้อนเนี่ย อือฮึอือฮึ
แนะนำขมิ้นชันตา บี จี เลยนะครับวันนี้โปรโมชั่นเลยหนึ่งกระปุกนะราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ซื้อห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ครับ
สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวพักไปอีกสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อกับเม้าท์มันส์คันปากครับ
ครับ จะคุยเรื่องพี่เต๋าต่อเนาะอืมโอเค
ได้
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ